สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ยินดีต้อนรับทุกท่าน กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะคะ
รถเก๋งราคาย่อมนะคะท่านใดมองหารถราคาเบาๆไปใช้นะคะ รถยนต์คันนี้ค่ะมาแบบใช้น้ำมันอย่างเดียวเลยนะคะ ไม่เคยติดแก๊สค่ะทุกท่าน ราคา สองหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ ภาษีพรบปี หกแปด ค่ะ เป็นรถ Toyota Corolla ปี เก้าห้า นะคะ เครื่องดีน้ำไม่ดันควันไม่ไหลค่ะทุกท่าน เกียร์เข้าครบปกติไม่หลุดไม่หอนนะคะ แอร์เย็นค่ะ เพลงมีฟัง พวงมาลัย power สีสันรอบคันโดยรวมยังดูดีค่ะ ชมภายนอกกันก่อนนะคะ ภายในรูปจะน้อยหน่อยนะคะทุกท่าน เป็นรถเกียร์ธรรมดาค่ะ เบาะหนังนะคะ กระจกขึ้นลงเป็นมือหมุนค่ะ น้ำมันอย่างเดียวนะคะ ไม่เคยดมแก๊สค่ะ พร้อมใช้พร้อมขับได้เลยนะคะ เอกสารก็มีครบให้แบบพร้อมโอนได้เลยค่ะ รถอยู่ในอำเภออุทัยจังหวัดอยุธยาค่ะ สนใจโทรสอบถามเพิ่มเติมนัดดูรถทดลองขับนะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรใต้คลิป นัดล่วงหน้าด้วยนะคะ ก่อนออกเดินทางค่ะ เพื่อความสะดวก และได้อัปเดตสถานะของรถนะคะ ควรเดินทางไปดูด้วยตนเองเพื่อประโยชน์ของตัวท่านโดยตรงค่ะ แอดมินนำเสนอไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ